วันนี้นะครับเราอยู่กับรถคันนี้เลย E350e Plug-in Hybrid นะครับ คันนี้ราคาหายจากรถใหม่ป้ายแดงถึง 3 ล้านบาท สภาพเป็นอย่างไร น่าใช้ไหม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller. Yeah, reach for my goals, hit it dead center, hit it dead center. Bullseye, hit it the most, there's no misses. Something like fish in a barrel, it's no different. Blindfold on me, I still got the most vision. Trendsetter told them before, but they don't listen.
กับคันนี้เลยนะครับ นี่คือ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นโฉม W213 ด้วย คันนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่าราคาเนี่ยของเขาน่าสนใจมากๆนะครับ ราคาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงได้ถึงเกือบ 3 ล้านบาทเลยนะ และก็สภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยครับ สภาพด้านหน้านะครับในส่วนของฝากระโปรงนะปกตินะครับ โดยเฉพาะเลยสีดำเนี่ยนะเวลาที่เราออกรถใหม่ป้ายแดงมานะครับ จะค่อนข้างมีรอยได้ง่ายนะ หรือว่าจะเป็นรอยขนแมวอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับสภาพด้านหน้าฝากระโปรงเห็นไหมฮะสีสันสวยงามไม่มีริ้วรอยเลย สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ดาวโจมนะฮะแล้วก็ grille pod ด้านหน้านะครับเป็น grille pod แบบ 2 ชั้น แบบแนวนอนแบบนี้นะ ถ้าเป็นรุ่น E-Class นะ grille pod ของเขาจะเป็น 2 ชั้นนะครับแบบนี้เลย มี Star Logo ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องรอบคัน กันชนด้านหน้านะครับ เป็นกันชนแบบชุดแต่ง AMG Aero Part นะ อยู่ในรุ่น AMG เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความสวยมีความสปอร์ตไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็น่าใช้งานมากๆครับ ไฟหน้าของ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับ เขาใช้เป็น Multi Beam LED นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีการปรับเทคโนโลยีให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น และก็ส่องสว่างได้ไกลยิ่งขึ้นนะ อย่างคันนี้นะครับใช้เป็น Multi Beam LED นะครับ ซึ่งมีไฟนะครับอยู่ในเบ้าไฟนี้นะครับถึง 84 หลอด แล้วก็สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 650 เมตรเลยนะครับนะทั้งมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติ และก็ไฟหักเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าระบบไฟหน้าจัดเต็มมาให้เลย รวมถึงมีในส่วนของ Daytime Running Light มาให้อีก 2 เส้นนะครับนะคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสวย ความปลอดภัยในเรื่องของไฟหน้าครับผม มาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องของเขานะครับ นี่เห็นไหมน็อตฝากระโปรงเดิมนะฮะแล้วก็คานเม็ดอาร์ตนะครับ สภาพสวยเลยนะ คานหน้าไม่เคยมีการขยับน็อตเลย ไม่เคยมีการชนด้านหน้านะครับ สีเดิมทุกจุดนะครับ แล้วก็สีแต้มอยู่ครบด้วยนะ ห้องเครื่องนะครับสวยสะอาดพร้อมใช้งานไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ แล้วก็สภาพเดิมทุกอย่างเลยนะ อันนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้100%ด้วยสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับคุณผู้ชม คันนี้นะครับสามารถทำความประหยัดได้ที่ประมาณสัก 30 ต้นๆนะฮะจนถึง 40 ปลายๆเลยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะ เนื่องจากว่ามีการใช้งานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก่อนครับ เวลาที่คุณชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%เนี่ย อย่างคันนี้นะครับ เวลาที่คุณผู้ชมนะฮะเอาไปใช้งานนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100%ก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 33 กิโลเมตรนะ แล้วเขาถึงจะมาตัดการทำงานเป็น พลังงานไฮบริดหรือว่าพลังงานน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดอยู่แล้ว แล้วก็อัตราการเร่งดีครับสำหรับแรงม้านะครับถ้ารวมพลังกันนะครับในเรื่องของแรงม้าเนี่ยแรงม้าของเขาอยู่ที่ 286 แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับสูงสุดนะอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นแรงม้าแรงบิดที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการเร่งครับใช้เวลาเพียงแค่ 5.8 วินาทีเท่านั้นนะอันนี้ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับน่าใช้งานครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับมาดูได้ที่ONE2AUTO เลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับล้อแม็กนะครับสำหรับ E-Class คันนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 19 นิ้วครับซีรีส์ยางนะจะเป็น 245/40 R19 แล้วก็เป็นแม็ก AMG ด้วยด้านในนะครับคาลิเปอร์ AMG นะครับมีตัวโลโก้ที่เป็นตัวอักษร Mercedes-Benz นะครับแล้วก็สภาพสวยใหม่เลยเป็น 5 ก้านคู่นะครับเป็นรูปดาวนะใครที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz คันนี้นะครับจัดได้เลยนะสภาพสวยทั้งด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็ล้อแม็กเลยครับบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับรุ่นนี้นะครับลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากๆหากใครดูคลิปนี้แล้วนะสนใจรถคันนี้เลยกำลังอยากจะได้นะครับก็สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์โทร 0616745885 เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับอย่ารอช้านะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนอื่นมาจองไปก่อนนะครับอย่างคันนี้นะครับนี่คือ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid นะครับเป็นปี 2020 รุ่น AMG Package นะแล้วก็คันนี้สภาพสวยมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบ 100% นะครับมาดูในส่วนของหลังคาครับคันนี้นะครับเป็นรุ่น AMG ซึ่งหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับหรือว่า Panoramic Glass Roof นะคันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสปอร์ตนะแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่ดูหรูหราดูสปอร์ตนะครับด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยเลยกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED ในตัวแล้วก็เป็นแบบปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าและก็ตัดแสงนะครับได้ด้วยนะประตูนะครับเป็นมือจับประตูระบบ Key Smart Entry นะครับแล้วก็มีการติดฟิล์มรอบคันพร้อมใช้งานนะครับสภาพสวยทั้งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังหาไว้ใช้งานอยู่นะอย่าลืมนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ผมแจ้งไว้ได้เลยนะครับพาชมด้านท้ายกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับที่บอกว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid นะด้านนี้ของเขาจะมีในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับเป็นการชาร์จแบบ AC Charger นะครับหรือว่าชาร์จกระแสไฟฟ้าบ้านนั่นเองนะครับใครที่เอาไปชาร์จนะครับใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเต็ม 100% สามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าระบบ EV Mode ได้ไกลถึง 33 กิโลเมตรเลยนะครับนะตอบโจทย์ในเรื่องของความประหยัดแล้วก็เทคโนโลยีความทันสมัยนะคันนี้นะครับไฟท้ายก็มีสภาพสวยครับเป็นไฟท้าย LED มีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็เบสโลโก้ตัวอักษรคำว่า E350e นะครับตรงรุ่นเลยนะแล้วก็สภาพสวยใหม่เลยนะครับด้านท้ายนะครับนี่ครับชุดแต่ง AMG นะครับ Aero Part นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยคันนี้มีกล้องรอบคัน 360 องศาแคมราหรือว่า Around Camera นั่นเองนะสำหรับรถคันนี้นะครับด้านท้ายของเขาจะมีระบบ Hand Free นะครับหรือว่าที่รถคันอื่นเขาเรียกว่า Kick Sensor นะครับเวลาที่มือของเราเนี่ยอุ้มของไว้อยู่หรือว่าไม่สะดวกในการใช้มือเนี่ยไปแตะสัมผัสในการเปิดหรือว่าล้วงกุญแจนะครับจากรีโมทนะเอารีโมทมากดเปิดด้านท้ายเนี่ยก็สามารถใช้ท่าเตะได้ครับแบบนี้ครับผม เห็นไหมตรงนี้นะครับเราก็เอาของวางนะครับและนอกจากนั้นนะพื้นที่ที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะยังไม่พอยังสามารถที่จะพับเบาะที่นั่งแถว 2 แล้วก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ด้วยนะเปิดด้านล่างมาดูนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะของเขาก็จะมีการเก็บนี่อันนี้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ของตัวรถนะครับซึ่งเจ้าของคนเดิมเนี่ยใส่มาให้แล้วนะแล้วก็อุปกรณ์ครบนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับใครที่ต้องการใช้งานนะคันนี้ก็อุปกรณ์ครบครับใครที่เรียกได้ว่าต้องการใช้งานเนี่ยฟังก์ชันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ต้องใช้มือเลยครับผม Benz E350e Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ W213 เนี่ยปี 2020 นะแต่ว่าสภาพนี่คือยังเหมือนรถใหม่ป้ายแดงอยู่เลยนะครับซึ่งเบาะนะครับจะเป็นเบาะในรุ่น AMG นะครับการตัดเย็บหรือว่าท่านั่งเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกสปอร์ตในการใช้งานนะสิ่งที่ผมชอบก็คือสภาพนั่นเองครับเบาะเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนทั้งคู่หน้าแล้วก็เบาะตอนหลังเลยหน้าจอตรงกลางนะครับเป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายเหมาะกับบ้านเรามากๆและนอกจากนั้นนะครับมีระบบนำทางในรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะซูมเอาได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรนะฮะ 1,000 กิโลเมตรนี่ก็น่าจะออกนอกโลกไปเลยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมค่อนข้างละเอียดนะครับเห็นไหมแล้วก็ภาพสวยมากๆเลยนะนอกจากนั้นใครที่ต้องการที่จะดูเมนูฟังก์ชันก็กดไปที่ Home ได้ครับแล้วก็สามารถเลือกใช้ในส่วนของตัวคอนเทนต์อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะ media นะครับโทรศัพท์นะฮะการเชื่อมต่อนะครับรวมถึงข้อมูลของตัวรถและการตั้งค่าตัวรถนะครับคันนี้นะครับในส่วนของ E350e Plug-in Hybrid นะครับหน้าจอของเขาก็ยังมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะครับในการใช้งานนะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สามารถเลือก display ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น display แบบไหนอย่างไรนะฮะก็สามารถปรับในเรื่องของภาพได้ด้วยนะนี่อันนี้เห็นไหมกล้องนี่ค่อนข้างภาพชัดมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับระบบแอร์ปรับอากาศสำหรับ E-Class คันนี้นะครับก็เป็นแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับนี่สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็เป็นแยกอุณหภูมิซ้ายขวา Dual Zone ด้วยรวมถึงมีแอร์แถว 2 แล้วก็มีในส่วนของช่องนะฮะแอร์ตรงเสา B-pillar ด้วยนะครับคันนี้นะครับผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนอันนี้เย็นแน่นอนครับนี่คือแผงควบคุมนะครับตัวหน้าจอนะหรือว่าที่เรียกว่า Touchpad Control นั่นเองแล้วก็ Command Control นะหรือว่า Dial Control เอาไว้ปรับหมุนในเรื่องของการใช้งานของตัวหน้าจอนะครับนะนอกจากนั้นยังมีDrive Mode ด้วยนะครับเป็น Dynamic Mode ก็คือปรับโหมดการขับขี่จากปุ่มนี้นะครับสามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 5 โหมดด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็น Individual Sport Sport Plus Comfort แล้วก็ Eco นะครับคันนี้สามารถขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวได้นะครับแล้วก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง 33 กิโลเมตรด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% นะแล้วก็มีโหมดการชาร์จไฟฟ้านะครับกลับไปที่แบตเตอรี่ของตัวรถด้วยนะครับสามารถกดได้จากปุ่มนี้นะครับก็ใช้งานง่ายครับไม่ยุ่งยากนะสภาพสวยครับพวงมาลัยนะครับคันนี้นะครับสำหรับ E-Class แล้วเป็นพวงมาลัยแบบ AMG นะครับเป็นแบบ 3 ก้านมีการตกแต่งที่สวยงามดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาตัดท้ายสามารถปรับได้4ทิศทางก็คือใกล้ไกลแล้วก็ขึ้นลงนะสภาพสวยใหม่ไม่มีรอยถลอกเลยนะฮะที่สำคัญมี Paddle Shift ด้วยนะคันนี้นะครับปี 2020 เลขไมล์เพียงแค่ 71,000 โลเท่านั้น ใครต้องการใช้งานนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ ONE2AUTO เราเปิดทุกวันทำการครับ รุ่นท็อปนะฮะเขาเป็น panoramic glass roof นะฮะ แล้วก็เป็นแบบ one touch ครับ ใช้งานง่ายครับผม รุ่น E-Class ครับที่นั่งแถว 2 หรือว่าตอนหลังเนี่ยครับมีความกว้างแล้วก็มีความใหญ่นั่งสบายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีที่เท้าแขนตรงกลางด้วยสามารถที่จะเก็บของก็ได้ หรือว่าวางแก้วกาแฟก็ได้นะ สภาพเบาะของรถคันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะยังมีแอร์แถว2นะครับซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิแล้วก็แรงพัดลมได้ด้วยนะครับแยกจากด้านหน้าเลยนะคันนี้สภาพสวยใหม่เลยนะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียง Burmester ด้วยนะ เวลาที่คุณนั่งด้านหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่านั่งสบายแอร์เย็นแล้วก็ฟังเพลงเพราะแน่นอนครับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ นี่คือ E350e Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็เป็น W213 นะครับ ปี 2020 รุ่น Top AMG Package สีดำสวยๆเลยนะ คันนี้นะครับเป็นรถเบนซ์สวนหลวงนะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการแบบรถประวัติสวยๆ คันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เจ้าของลำดับเดียวด้วยนะครับ ตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาเคยขายอยู่ที่ 4,190,000 บาท ยังไม่รวมแพ็กเกจอื่นๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ONE2AUTO นะครับขายประหยัดกว่ารถใหม่ได้ถึงเกือบ 3 ล้านบาทเลยนะ เราขายเพียงแค่ราคา 1,399,000 บาทเท่านั้นนะ ฟังไม่ผิดครับ 1,399,000 บาทเท่านั้น ใครต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 22,000 23,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นครับ สนใจรถคันนี้นะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0616745885 หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube หรือว่าเว็บไซต์ โดยเฉพาะเว็บไซต์นะครับ www.one2auto.com ตรงนี้พิมพ์แล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยนะ ข้อมูลครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถ ราคารถ ปีรถ แล้วก็รูปรถที่มีมากกว่า 20 รูปต่อคันนะ เข้าไปดูได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ รถทุกคันของ ONE2AUTO นะครับ คัดสภาพมาเป็นอย่างดีนะ และยังไม่พอครับ มีการตรวจสภาพรถจากบริษัทชั้นนำไม่ว่าจะเป็นบริษัทกูสเปคชั่น บริษัทวันทูคาร์บริษัทชิคนะฮะ ตรวจถึง 344 จุด ถามว่าตรวจอะไรบ้างก็จะมีโครงสร้างรถยนต์ ช่วงล่างเกียร์นะฮะ แล้วก็ระบบการทำงานไฟฟ้า รวมถึงระบบความปลอดภัย แล้วก็สีของตัวรถด้วยนะครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางONE2AUTO ของเรานะครับ ก็จะมีการออกใบรับประกันการตรวจสภาพรถยนต์ให้กับคุณลูกค้าได้มั่นใจสบายใจด้วยครับ ผมการันตีให้เลยนะครับว่ารถของONE2AUTO ทุกคันนะครับเป็นรถบ้านแท้100%ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับยังมีwarranty ให้อีก 3 ปีหรือ 30,000 กิโล คุ้มครอง 128 รายการ และคุ้มครองทั่วประเทศด้วย อยู่ที่ไหนนะครับก็มั่นใจสบายใจใช้รถของONE2AUTO ครับเพราะONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค